ไหนเพราะงั้นมันต้องพอดี
เบิดแล้ว
จะไปใส่หลาย
เดี๋ยวต้องถามมันผู้เพิ่นเอาใส่ก่อนแม่หน่อย
หลายบ่แม่พี่ หลายบ่
เอามาเทอีกใส่ส่วนของส่วนไปมาที่เอามาเทอีกบ่แม่
เอามาเลย
เอามาเทอีกนะ ผู้ใดล่ะสิไปอุ้มให้
จะเดินมาให้แป๊บนึง
เอาตัวนี้ว่าต้องเทออกซุ่มซุ่มซุ่ม
ไม่ต้องเทแต่ไม่ที่
ประเด็นมันเบิดกระเพาะแม่นบ่
เอาแค่ซุ่มนั่น พอซุ่มนี่มัน เราไปเขาตรงกลาง
เดี๋ยวขนมปี๊บนาน
อยู่ใดน่ะใด
ถามแม่ซี่ดู
เออย่างเข้าไปในน่ะหน้าของเราน่ะตั้งศาลาอยู่นั่น เอ้ยเยอะ เอ้ยเยอะพาเพิ่นไปเอาขนมเด้อเอ้ยเยอะ
มันบ่เห็นแล้ว
ก็ดังอะไร
อายมันก็กลัว
อาบแล้วตะเวนเล่น
ลาเขา
ไปมันยังสุดใจ
ด้วยความจริงใจ เอาเห็นแต่ความจริงใจไปอายอย่าง ให้เพิ่นว่าเพิ่นใส่เสียมากระแรงหน้าเพิ่นอาย
ยังเรียนน่ะ
บ่ได้อายเลยล่ะ
เป็นจำมั่น
เดี๋ยว ยายเรือน
คันแม่นผัวเพิ่นอยู่เพิ่น